สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระบะมือสองสวยๆ ตัวสูงพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพนะคะ Isuzu All New ปี 2014 ค่ะ ตัวสูงมีบันไดข้าง สวยหน้าหลังเดิมๆ ค่ะ สีสันดูดีมีเสน่ห์รถกระบะสวยๆ นะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ เลขไมล์ก็เพียง 90,000 โลเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน แต่คันนี้นะคะมาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ 223,000 บาทนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐม เกียร์ธรรมดาค่ะ แคปเปิดได้ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์น้อยนะคะ ไปตามนี้เลยนะคะทุกท่าน 223,000 บาท ติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ โทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ